โทนี่แนะบิ๊กตู่มาเช่าบ้านได้ถ้าลี้ภัยพร้อมจะกลับไปอยู่ไทยแทน มาแล้วค่ะสำหรับอดีตนายกทักษิณออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นทางการเมืองแนะพลเอกประยุทธ์ถ้าต้องลี้ภัยมาเช่าบ้านตนเองอยู่ได้พร้อมจะกลับไปอยู่ไทยแทน นอกจากนี้ค่ะยังจวกรองโฆษกรัฐบาลคนใหม่พูดโดยปากแต่ไร้สมองคงต้องไปเรียนพูดจากปรีนามาซึ่ง Facebook Fanpage ของแคลร์คิดเคลื่อนไทยได้เผยแพร่คำพูดของนายทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในรายการเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วไงต่อ โดยได้กล่าวถึงเรื่องนโยบายการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาททั่วประเทศของพรรคพลังประชารัฐแต่สุดท้ายก็ขึ้นแค่บางจังหวัด พร้อมทั้งยังกล่าวถึงนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกรัฐบาลคนใหม่ที่ชี้แจงเรื่องดังกล่าวอ้างว่าเหตุที่ขึ้นค่าแรงตามสัญญาไม่ได้เพราะต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้จำนำข้าวนายทักษิณยังกล่าวต่ออีกด้วยนะคะว่าเมื่อคนถามพี่โทนี่ว่าจุดจบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสิทธิ์ที่เขาจะหนีออกนอกประเทศไทยหรือไม่เป็นคำถามที่ดีแต่ตอบยากและก็ไม่รู้จะตอบยังไงแต่ถ้าหากพลเอกประยุทธ์ต้องลี้ภัยสามารถมาเช่าบ้านตนเองอยู่ได้แล้วตนจะกลับไปเมืองไทยแทน ซึ่งการกลับมาของทักษิณไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยังมีอีกหลายคดีที่ยังติดค้างอยู่ส่วนอีกปัจจัยสำคัญก็คือการปลุกม็อบให้ออกมาขับไล่แม้ลูกสาวคนเล็กจะเดินหน้าเล่นการเมืองอย่างเต็มตัวแต่การเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะเสียงสนับสนุนของคนรุ่นใหม่เป็นอีกความท้าทายของพรรคเพื่อไทยต้องวางแผนอย่างหนัก ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นการฉลองวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปีของทักษิณชินวัตรในต่างแดนและบุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวว่า Happy Birthday คุณพ่อและคุณตาสุดที่รักของลูกๆหลานๆขอให้พ่อมีความสุขมากๆทั้งกายและใจนะคะ ซึ่งก็นับเป็นปีที่ สิบหก หลังหลบหนีคดีออกนอกประเทศแม้อดีตนายกคนที่ ยี่สิบสาม จะย้ำกับมวลชนที่สนับสนุนถึงการกลับมาเป่าเค้กวันเกิดบนแผ่นดินแม่แต่ก็ยังมีอีกหลายคดีความที่ค้างคาและรอการสะสาง การกุยทางกลับบ้านเกิดในทางการเมืองจึงเป็นเรื่องที่ต้องจับตาหลังลูกสาวคนเล็กอุ้งอิงแพทองธารเดินหน้าลุยการเมืองตามรอยบิดา
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ